ครับก็ขอบคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ วันนี้ที่มาร่วมทำบุญ นะครับทำบุญทำทานนะครับท่านน้ำนะครับ ฝ่ายของชลาครับเหงื่อไหลไข่ย่อยอยู่ครับ ตอนนี้ นะครับ ตอนนี้โรงท่านนะครับเรื่องโรงท่านไผมาแล้วนะครับกรุณามาแจ้งนะครับมาแจ้งที่กองด้วยการนะครับเป็นสิประชาสัมพันธ์ให้ นะครับ ประชาสัมพันธ์ให้นะครับ ตอนนี้ของพ่อพุทธดี ครับเพิ่นมาแจ้งแล้วนะครับ อยู่ทางเหนือครับ อยู่แถว โฮมหมกม่วงพุ่นนะครับเลื่อยอุโบสถไปนิดนึงครับ ไปทั้งพุ่นเด้อมีอยู่ครับ เพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นไปว่างไว้ตรงนั้นนะครับ อีกตรงนึงนะครับ ของแม่พิสมัยนะครับแต่อยู่โฮมม่วง อยู่โฮมม่วงนาสิมเก่านาโบสถ์เก่าเฮานี่ นะครับไปรับบริการนะครับ ซอยกันครับทำบุญทำทานเนาะ ครับ ก็ได้บุญนะครับ ได้บุญทั้งผู้มา ครับก็แจ้งแล้วนะครับที่สำโรงนะครับที่ของบ้านสำโรงเพิ่นกับมาซอยครับไอศครีมนะครับอยู่แถวพี่นะครับทั้งหอระฆังพี่นะครับเนี่ย ครับเฝ้ามากินครับ เอาหมองใดนะครับผู้เพิ่นมีใจศรัทธามานะครับ บ้านสำโรงนะครับเพิ่นเอาไอศครีมมา รถขั้นบักใหญ่ครับมาเอาครับมื้อนี้ตักอยู่จนมือ อันนี้นะครับ บ้านเฮาเรามือเป็นหอน นะครับ ไฟสลากโจ๊กอยู่สลากครับโจ๊กครับสลาก ใบละ20 บาทนะครับ ได้ไปนะครับมีรางวัลมากมาย นะครับ โรงท่านเฮาก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ก็น่าจะใช่ครับนี่เดี๋ยวรถกำลังเข้ามานะครับ อย่ากระพริบตาครับ <laughs> อย่ากระพริบตาครับมันจอดมองเลยนี่เปล่าแรงครับ <laughs> ครับโรงท่านครับมาเลย น่าจะใช่อยู่นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ ท่านผู้มีจิตศรัทธา ใสใจจริงครับที่มาร่วมทำบุญ มาบริจาคทาน มาเอาบุญนะครับ มีทั้งมาเอาบุญ มีทั้งมาบริจาคบุญ บริจาคทานนะครับ ซอยกันครับคนละไม้ละมือ ครับ ไฟฉลาก เรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแถวนะครับ เป็นแถวจะเป็นระเบียบมาก แล้วก็จะได้จับอย่างรวดเร็ว นะครับ เป็นแถวนี่สิจับเร็วนะครับ แถวกันรู้สึกว่าไกลเติบอยู่ ครับ เดี๋ยวเพิ่นเอาของลง ครับประมาณว่าสิมีลงท่านอีก